สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ SuchiRa 634 Tarot นะคะบางทีก็จำชื่อช่องตัวเองไม่ได้ <laughs> เลขก็สลับไปสลับมานะคะก็ วันนี้นะคะเป็นคลิปส่องเนาะก็วันนี้เราจะมาส่องคนที่ไม่ได้คุยกันนะ เงื่อนไขก็คือคุณกับเขาไม่ได้คุยกัน ก็ไม่รู้ว่าคุยไม่ได้คุยกันนานแค่ไหนแล้ว แต่ว่าคุณกับเขาเนี่ยเป็นคนที่เคยมีความสัมพันธ์กันนะ ไม่ว่าจะเป็นอาจจะไม่ได้มีสถานะหรือไม่มีสถานะก็ได้ แต่ว่าเป็นอะไรที่แบบว่าคุณเคยแบบคบกันอะเออคบหากันมีตัวตนนะเออไม่ใช่คนที่มโนไม่ได้คุยกันไม่ใช่แบบนั้นนะคะ คือคนที่แบบว่าเคยมีสัมพันธ์กันมาแล้ว แล้วก็มีการหยุดกันไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการไม่คุยกันหรือว่าการเข้าใจผิดกัน หรือว่าการที่แบบบอกเลิกกันไปดื้อๆนี่แหละกันแบบว่าเงียบหายกันเงียบหายกันไปอะไรอย่างเงี้ย อ่ะเรารู้แล้วว่าสถานะคือคนไม่คุยกันนะ เพราะฉะนั้นเราจะมาส่องเขานะคะว่าตัวเขาจะอนุญาตให้เราส่องหรือเปล่าวันนี้นะคะ ว่าเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ อ่ะมาดู energy ของเขาก่อนว่าวันนี้นะคะ energy ของเขามีพลังงานยังไงบ้างนะคะ ขอพลังงานให้กับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ คนคลิปนี้มาส่องหน่อยค่ะ คนของเขาอะค่ะ คนที่คนคลิปนี้มาส่องหน่อยค่ะ เป็นยังไงบ้าง ว้าย เขามีความรักอยู่หรือเปล่า หรือเขากำลังคิดถึงใครอยู่ก็ไม่รู้อะแต่เขาแน่นอนว่าเขาเหมือนตกอยู่ในวังวนของความรัก <laughs> เป็น energy ผู้หญิงผู้หญิงโรแมนติกโรแมนติกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ เป็นอะไรที่แบบว่า ดูมีความเพ้อนิดนึง มีเพ้อ มีเพ้อ โอ้ยอยากไปหา อยากไปหาคน อยากไปหาคนที่เขาคิดถึงอ่ะ อยากไปแบบว่า เออ อยากเจอ อยากให้ความสัมพันธ์นี้มันแบบ happy ending อะไรอย่างเงี้ย เออ <laughs> เอ้าทำไมไม่คุยกันล่ะ เออเขาคิดถึงนะ ไม่รู้เหมือนกันเขาคิดถึงใคร แต่ว่ารู้ที่แน่ ๆ คือ energy ของเขานะ ตอนนี้กำลังคิดถึงใครบางคน แล้วก็อยากประสบความสำเร็จกับคนคนนี้นะคะ เหมือนเขาจะชัดเจนในใจแล้วนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสถานะคุณและเขาเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าณตอนเนี้ย เขาชัดเจนแล้วนะ จากที่เขาไม่เคยชัดเจนอะเขาจะชัดเจนแล้ว เขาเหมือนตัดสินใจแล้วว่าเขาจะชัดเจนนะคะ อ่ะ มาดูกันซิว่า ตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างคำถามแรกตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้พูดถึงในเรื่องลักษณะของ environment การงานอะไรทั่วไปหรือว่าในชีวิตของเขาเนี่ย something going on ไหม ตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างคะ แล้วเขามีความรู้สึกยังไงกับสถานการณ์นั้นๆเนาะอะ ตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างคะ คนของคุณนะคะ ที่คุณมาส่อง เขาอาจจะเคยเป็นคนที่แบบว่าคิดมากคิดเยอะนะคะ คิดสารตะคิดวนไปวนมากว่าจะทำอะไรแต่ละอย่างก็คิดแล้วคิดอีกไม่ทำสักทีอะไรเงี้ย หรือว่าเขาอาจจะป่วยนะคะ หรืออาจจะมีการ take rest หรือว่ามีการพักผ่อน หรือแม้กระทั่งตกงานก็ได้เนาะ เหมือนกับว่าเป็นการพักอะ พักจากปัญหา พักจากความคิด พักจากอะไรที่แบบมันรุมเร้าเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวเขาพักนะ แล้วเหมือนกับว่าการพักในครั้งเนี้ยมันจบ พอเขาออกมาจากการพักผ่อนในครั้งเนี้ยมันเป็นการจบอะค่ะ จบ น่าจะเป็นในเรื่องของการงานอะ เพราะว่ามันขึ้นว่าไพ่10ไม้เท้ากับหัวนะคะ มันพูดถึงเรื่องของการงาน ภาระหน้าที่ความรับผิดชอบอะไรอย่างเงี้ย ตัวเขาก็เลยเหมือนกับว่ามันจบแล้ว ไพ่ขึ้นมาตรงกลางเลยว่าอะไรที่มันแบบคลุมเครือคิดมากคิดเยอะ ภาระเยอะความรับผิดชอบเยอะ ตอนนี้เหมือนจบแล้วนะคะ โอเค ถ้าเขานะคะ จบไอ้ตรงนี้ไปแล้วเนี่ย เขาจะทำอะไรยังไงกับชีวิตของเขาต่อไปคะ เขาเป็นยังไงกับชีวิตของเขาอีกต่อไปคะ เขาจะไปสู้กับมัน เขาเกิด energy ชาวธาตุลมขึ้นมาแล้ว คนคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุลมก็ได้เนาะ มีความไม่ยอมแพ้นะคะ มีความไม่ยอมแพ้เนี่ย เขาจะไปพิชิตมัน ไม่ว่าจะเรื่องการงานหรือว่าชีวิตที่มันกำลังวุ่นวายอยู่ คือเขาจบแล้ว จบกับอะไรเก่าๆ จบกับภาระที่มีอยู่ แล้วเขาจะจัดการกับมัน ให้มันเข้ารูปเข้ารอย เป็นเรื่องเป็นราว ไม่มาดราม่าอีกแล้วนะคะ เขาจะไม่ดราม่ากับชีวิตนะ เขาดีลกับคนหรือกับงานอยู่เนี่ย ไม่รู้แหละ รู้แต่ว่าไอ้สิ่งที่เขาดีลอยู่เนี่ย โอ้ เหมือนเขาปลดปล่อยอะไรบางสิ่งอะค่ะ เหมือนเขาปลดปล่อยความเห็นแก่ตัว ความยึดมั่นถือมั่น สิ่งที่เขาเคยรัก สิ่งที่เขาเคยปรารถนา เขาปลดปล่อย เขาปล่อยวาง แล้วเหมือนเขาจะไปเข้าพิธีที่มันแบบว่า ให้มันเป็นเรื่องเป็นราว หรือตัวเขาเป็นไปได้ว่าเขาเคยคิดมากคิดเยอะกับใคร คนที่เขาเคยทำงานหนักในความสัมพันธ์นี้ เหมือนเขาจบมันไปแล้ว แล้วก็ไปเริ่มพยายามแบบว่าฮึบตัวเองขึ้นมา แล้วไปเริ่มต้นใหม่ แล้วก็มองหาจุดหมายใหม่ เพื่อที่จะไปให้ถึงฝั่งฝันนะ จุดเนี้ย คือจุดที่มันยุติธรรม จุดที่มันเป็น ประเพณีขนบธรรมเนียมเป็นอะไรที่แบบว่า คนอื่นเขาทำกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปลดปล่อยความหวงความที่เขาไม่เคยแบบปล่อยวางอะไรเงี้ยเขาปล่อยวางนะจุดๆนั้นไม่ดราม่า เนี่ย แต่เขาก็ยังตีกับตัวเองอยู่นะเขาก็ยังตีกับตัวเองถ้าไม่ตีกับตัวเองก็คือเหมือนเขาแบบก็ยังมีความขัดแย้งอยู่กับคนรอบๆข้างของเขาอะไรเงี้ยค่ะ ถ้า เขาจบจากคุณก็อาจจะเป็นไปได้ว่าตัวเขาเนี่ยเหมือนกับไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับใครไหมหรือว่าไปเริ่มต้นใหม่กับชีวิตไปเริ่มต้นกับความคิด ไอเดียใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยของเขานะคะ ให้ The Queen of Wands ขึ้นมา ขออีกสิ Queen of Wands ขึ้นมาแต่มีไพ่ Nine of Wands Queen of Wands เป็นคุณไหม เหมือน energy ของคุณพุ่งเข้ามาถ้าคุณเป็น ชาวราศีธาตุไฟนะคะเหมือนตัวคุณน่ะจะ อยากเข้ามาในความสัมพันธ์นี้เนาะเพราะว่าคุณเหมือนเครียดอะคิดมากคิดเยอะไม่ได้คุยกันคุณเครียดคุณนอนไม่หลับมันไม่ทำให้คุณสงบอะค่ะ การที่คุณไม่ได้มี closure กับเขาแล้วมันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่สงบเลย แต่ว่าคุณก็ดูดีนะ เหมือนกลางวันคุณแบบดูดีดู perfect ไปทำงานได้สบายอยู่คนเดียวได้แต่พอกลับบ้านกลับมา ตกดึกอะไรเงี้ยคุณรู้สึกว่าคุณคิดมากคิดเยอะหรือทั้งหมดในเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะเป็นเพราะความคิดของคุณหรือเปล่าคิดว่าเขาจะไปเริ่มต้นใหม่กับใครคิดว่าเขาจะไปแต่งงานกับใครไปแบบว่าตกลงปรงใจอะไรอย่างนี้กับเขาหรือเปล่า แต่อย่างที่บอกคือคลิปที่มาส่องในวันนี้ก็คือลักษณะของเขาคือประมาณนี้ คือเขาพยายามไม่เครียดไม่ดราม่า แล้วก็จบปัญหาจบอะไรที่มันเป็นภาระอะไรเงี้ยแล้วมันก็จบได้จริงๆแต่เขาก็ยังแบบคิดถึงอ่ะ นึกถึงความรักอ่ะ ความรักหรือคนที่เขากำลังคิดถึงอะค่ะตัวเขาอาจจะมีธาตุน้ำอยู่ในนั้นก็ได้หรือคนที่เขาคิดถึงอะเป็นคนธาตุน้ำก็ได้นะ แต่มองว่าตัวเขานั่นแหละที่เป็นธาตุน้ำ คนธาตุน้ำคนที่คุณมาส่องถึงคือคนธาตุน้ำส่วนคนที่เขาคิดถึงอะคือคนธาตุไฟคุณอยู่ธาตุไฟไหมถ้าคุณเป็นธนูนะคะเป็นธนูอะไรอย่างเงี้ยคือเขาคิดถึงอะเขาคิดถึงคนนี้ เขาอาจจะอยากกลับมาทำ มาแบบว่าทำให้มันถูกต้องตามประเพณีกับคนคนนี้ไหมคือคิดอยู่ในหัวอะไรอย่างเงี้ย อ่ะขอไพ่แนวโน้มหน่อยซิสองคนนี้จะเป็นยังไงอะ ถ้าสองคนนี้เป็นคุณและเขานะคะแนวโน้มจะเป็นยังไงบ้าง ปิดคลิปไปไหมแนวโน้มมาแล้วอะ <laughs> แนวโน้มค่ะขอแนวโน้มหน่อย มันจะมีการเดินจากอะ ไม่รู้สิ เป็นการเดินจาก นะคะ มันจะยังไม่มีความชัดเจนหรอก มันจะเป็นการเดินจาก ขอไพ่เดียวแล้วเข้าขึ้นมาหน่อย อย่าไปถือสามากเนาะกับการอ่านของกระต่ายนะคะ เป็นการอ่านไปเรื่อยๆเนาะ ก็ไม่รู้เป็นของใครอาจจะไม่ใช่ของคุณก็ได้นะคะ อย่าฟังเพื่อที่จะให้ตัวเองแบบรู้สึก deep down แบบ แต่ขอไพ่นะ retreat นะคะ โอเค มันมีการแยกย้ายกันอยู่นะตอนนี้ใช่ไหม มันเป็นการ retreat เป็นการที่ไม่ได้ติดต่อสื่อสารกันเลย ไม่ได้รู้สึกถึงความรู้สึกของกันและกันอะไรเงี้ย แต่อย่างที่บอกคืออีกคนนึงก็พยายามเข้มแข็งอยู่ได้ด้วยตัวเองอาจจะเป็นคุณนะคะ ส่วนตัวเขาก็คิดถึงอยู่นะ มีความคิดถึงถือถ้วยที่แบบ ถ้วยของความรู้สึกอะ ความรู้สึกที่มีต่อคุณอะไรเงี้ย ยังมีอยู่ ถามว่าเดินจากไป เขารู้สึกดีกับตัวเองไหม รู้สึกดีกับสิ่งที่เขาเป็นอยู่ไหม ก็ไม่นะคะ คือเขามองหาถ้วยที่หายไป เนี่ยเขาเป็น Nine of Cup แล้วก็มี Queen of Cup ขึ้นมาข้างบน ซึ่งจริงๆแล้วมันจะต้องเป็น Ten of Cup Ten of Cup มันก็พูดถึงความเติมเต็มความ fulfill ในเรื่องของความสัมพันธ์ถูกไหม ตัวเขาอะ มีตั้ง9ถ้วย เขามีทุกอย่างเลย แต่เขารอแล้วก็มองโฟกัสอยู่ที่ถ้วยใบเดียวเนี่ย ก็คือถ้วยเนี้ย เป็นคุณหรือเปล่านะคะ เป็นคุณไหม ถ้าคุณเป็นชาวราศีธนู เป็นชาวราศีธาตุไฟคนนี้ เป็นคนที่ทำงานเก่ง เป็นคนที่คล่องแคล่วว่องไวนะคะ ไม่ดราม่ากับชีวิตเนี่ย คนที่แยกกันอยู่ คนที่แบบว่า retreat คนที่คุณรู้สึกว่าเขาไม่ได้ให้ความกระจ่างชัดเจนกับคุณ เขาไม่ได้ให้ the judgment ไม่ตัดสิน ไม่รู้จะเอายังไงสักทีอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นอย่างนั้นคือเขาคิดถึงคุณอยู่นะ เขามีความคิดถึง คิดถึงแล้วก็โหยหานะคะ เนี่ย ตัวคุณน่ะ เป็นลักษณะที่ว่าคุณไม่แสดงออกในเรื่องของความอ่อนแอใน ความอ่อนแอในตัวคุณเลยนะ สิ่งที่คุณ แสดงให้ชาวโลก โซเชียล คนในสังคม หรือแม้แต่ในที่ทำงานเองเนี่ย คือทุกคนมองเข้ามาคือคุณมีความมั่นใจ คุณเป็นคนที่เด็ดเดี่ยวอยู่ได้ด้วยตัวเอง แล้วก็มีเสน่ห์มากๆเลย ไม่ว่าจะทาง physical หรือว่าทางความคิดอะไรอย่างเงี้ย เป็นคนที่ sexy mind ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นคนที่มีความคิดที่เซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ย เป็นคน ไม่ใช่แบบว่าคิดเซ็กซี่ไม่ใช่ทะลึ่งตึงตัง ไม่ใช่อะไรประมาณนั้นนะ แต่เป็นคนที่ ฉลาด ว่องไวอะไรอย่างเงี้ย มันเลยดูบางคนมองเข้ามาแล้วมันดูแบบ ผู้หญิงคนนี้เซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ย คือความคิดแบบ เป็น sexy mind อ่ะ นั่นแหละ แต่ตัวคุณเองอ่ะ คุณก็อยากจะบอกชาวโลกว่า ฉันเป็นอย่างนี้ก็จริงนะ แต่ว่า ลึกๆ เวลาอยู่คนเดียวฉันก็อ่อนแอเป็น ฉันก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งนั่นแหละ ฉันก็เป็นผู้ชายคนหนึ่งนี่แหละที่ต้องการแบบว่าอยากให้โลกมาทะนุถนอมฉันบ้างอะไรอย่างเงี้ย ใจดีกับฉันหน่อยอะไรอย่างเงี้ย คุณก็อยากได้ความ ใจดีจาก โลกใบนี้เหมือนกันนะคะ ตัวเขาอยากจะแสดงความรักนะ ถ้ากลับมาได้ ถ้าคุณและเขาอยู่ด้วยกันอะคือเขาจะแสดงความรัก เขาจะไม่กักแล้ว เขาบอกว่าเขาจะไม่กักแล้ว ก่อนหน้านี้เขาอาจจะเคยกักเนาะ อาจจะแบบทำให้ความสัมพันธ์นี้ดูยาก ดูเป็นไปได้ยากอะไรอย่างเงี้ย ถ้าตอนนี้เขารู้แล้วว่า แต่ก่อนอ่ะเขาอาจจะเคยหลงตัวเองว่าตัวเขาน่ะ เป็นคนที่แบบว่าฉันอยู่ได้ bye bye นะคะ ไม่มีคุณไม่เป็นไร แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว สิ่งที่เขามองว่าเขามีตั้ง9ถ้วยอ่ะ ไม่มีประโยชน์กับเขาเลย สิ่งเดียวที่เขาควรทำนะตอนนั้นคือการแสดงออกถึงความรักกับคุณ แล้วตอนนี้มันทำให้เขาคิดหนักกับเรื่องเนี้ย ว่าเขาจะได้มีโอกาสทำมันอีกไหมอะไรเงี้ย ไพ่เดินจาก ตอนแรกแต่บอกว่ามันจะมีการเดินจากกันไปใช่ไหม ตอนเนี้ยคือคุณแยกกันแล้วไง นั่นก็คือความหมายของการเดินจาก แต่สิ่งที่เขาจะเดินจากจริงๆแล้วอะนะคะ นี่ไง เขาบอกว่า I wish นะคะ I wish things could be different เขาก็คาดหวังว่าคุณและเขาการที่ได้เจอกันอีกครั้งหนึ่ง เขาอยากให้ได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งอะแล้วก็ให้อะไรอะไรมันเปลี่ยนแปลงไป หรือว่าเขากำลังรอเวลาในการที่จะให้มันเปลี่ยนแปลงไป คนที่เขาเคยดีลด้วย คนที่เขาแบบว่ามองว่า สำคัญกับเขา สังคมที่เขามองว่าสำคัญกับเขา คนที่เขามองว่า พาไปเจอครอบครัว พาไปเจอสังคม คือคนที่เขาเคยคิดว่าคนคนนั้นจะไปกับเขาได้ยาวๆอ่ะ คือเขาเดินหนีจากคนคนนั้นมาแล้วนะ เนี่ยมันเป็น codependency ไม่คุยกันแล้วนะคะ เป็นอะไรที่เมินเฉย เมินเย็นชาใส่กันไปแล้ว มัน keep กันไปได้ไม่นานอ่ะ มันเป็นเขาบอกว่า additional are affecting your romantic life นะคะ เหมือนคนคนนี้เคยหลงไหลไปกับการที่ เขาอาจจะเคยหลงไหลคนคนนี้ในลักษณะที่ว่าคนคนนี้เหมือนเข้ากับเขาได้ดี ในเวลาที่เขาอยู่กับคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นสังคมหรือครอบครัวอะไรเงี้ย คนอื่นมองเข้ามาแล้วบอกว่าเฮ้ย ชมว่าเขาอะอยู่กับคนเนี้ยเหมาะกันนะอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นความ addiction อะในเรื่องของภาพลักษณ์อะไรเงี้ย แต่พอพูดถึงเรื่องความ fulfill ในจิตใจความรู้สึกจริงๆอะคือมันไม่ได้เว้ยอะไรอย่างเงี้ย จนสุดท้ายจนแล้วจนรอดอะคือเขาแบบ เขาเดินจากอะ เขาเดินจากสิ่งนี้มาแล้วนะ ก็ประมาณนี้แหละ คือเขาเดินจากสิ่งนั้นมาแล้วนะ ถ้าคุณยังอยากรอ ถ้าคุณรอฟังคำนี้อยู่นะคะ ว่าการที่เขาไม่คุยกันกับคุณ ไม่ได้คุยกันเนี่ย ตัวเขาเป็นยังไงบ้าง คือบอกได้เลยว่าเขาเดินจากสิ่งที่เขาคิดว่ามันถูกต้องมันใช่อ่ะ คือแล้วเขาทำอย่างมีสตินะ เขารู้ เขารับรู้แล้ว เขาตื่นรู้แล้ว เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาอ่ะอยากให้มันเปลี่ยนแปลงไป การเปลี่ยนแปลงไปคือการได้มีคุณกลับเข้ามาในชีวิตเขา เขาจะบอกว่าเขาอยาก คือเขาอยากจะทนุถนอมคุณ อะไรที่ไม่เคยทำก็อยากจะทำมัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณเองก็นั่นแหละ หวานอมขมกลืนต่อไป แต่ให้รับรู้เอาไว้ว่าอีกฝั่งหนึ่งก็อยากจะมาเติมเต็มคุณมากๆนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าคุณจะเปิดโอกาสให้ไหมแค่นั้นเองนะ ถ้าคุณมองว่าคุณยังอยากเปิดโอกาสให้กันก็รอดูนะคะว่าจะมีสัญญาณอะไรไหม แต่อันนี้เราพูดถึงแนวโน้มเนาะ เมื่อกี้เราถามว่าแนวโน้มคืออะไรใช่ไหม แนวโน้มก็คือเขาจะเดินจากคนนั้นก่อน ถ้าจะให้สรุปนะคะ เขาจะเดินจากสิ่งนั้นมาก่อน หรือเขาเดินจากมาแล้วนะคะ ณ ตอนนี้เหมือนเขากำลังคิดทบทวนอยู่ว่าจะเอายังไงกับคุณ เนาะ เพราะฉะนั้นคุณก็ เข้มแข็งเข้าไว้นะคะ อยู่ในแบบที่คุณเป็นนี่แหละ มันเป็นแรงดึงดูดที่ดี การมีเสน่ห์ การอยู่ได้ด้วยตัวเองอะไรเงี้ย มันทำให้เขาแบบ ตะลึงงึงงันเหมือนกันว่าคุณก็อยู่ได้ด้วยตัวคุณเองอะไรอย่างเงี้ย คุณจะยังต้องการเขาอยู่อีกไหมอะไรเงี้ย แต่ถ้าต้องการเขาก็ลองส่งสัญญาณ ลองส่งไซน์นะคะ ให้เขาได้รับรู้นะว่าคุณยังต้องการเขาอยู่ก็ได้นะคะ โอเค ก็ประมาณนี้แหละสำหรับคลิปส่องของคนที่ไม่ได้คุยกันนะวันนี้นะคะ ก็ตรงไม่ตรงไงก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ แต่ถ้าตรงก็ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณไพ่ <laughs> แล้วก็ขอบคุณลูกดวงด้วย แต่ถ้าไม่ตรงก็แสดงว่าคลิปนี้อาจจะไม่ใช่ของคุณก็ได้นะคะ อาจจะเป็นคลิปหน้าที่เป็นของคุณเนาะ เดี๋ยวเราก็มาเปิดกันไปเรื่อยๆในหัวข้อเดิมนี้แหละ ว่ามันจะตรงกับคุณไหมอะไรอย่างเงี้ย ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมเนาะ คนที่เข้ามารับชมใหม่นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กด Subscribe เพื่อให้เป็นการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปนะคะ ส่วนคนที่ดูอยู่แล้ว ติดตามกันอยู่แล้วก็ขอบคุณมากๆสำหรับในการเข้ามาดูคลิปนี้อีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะ